สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ มามื้อนี้นะคะ มาพ้อกันในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างของเราเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ความเร็วลมนะคะ จะอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางลมนะคะ จะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้นะคะ เฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะ เฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 7 มื้อข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าในวันที่ 13 และ 17 ถึง 18 มิถุนายน 2565 เนี่ย ภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ ความเร็วลมนะคะ จะอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางลมนะคะ จะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุดนะคะเฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะเฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ในช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายน 2565 เนี่ย ภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ ความเร็วลมนะคะเฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางลมนะคะ อยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุดนะคะเฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 31 ถึง 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะเฮาคาดหมายกันอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ภาคอีสานตอนล่างของเราเนี่ยยังมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาอยู่สำหรับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พ้อกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน